10 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุนัข สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Praew and Pet นะคะ วันนี้หนูจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับ 10 ความเชื่อผิดๆที่พวกเราเรามนุษย์เนี่ยจะเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุนัขกันค่ะ ความเชื่อที่ 1 ความจริงแล้วเนี่ยสุนัขมองเห็นได้ในช่วงโทนสีฟ้าแล้วก็ช่วงโทนสีเหลืองนะคะ ถึงแม้ว่าสุนัขเนี่ยจะเห็นได้ไม่ได้ชัดเจนขนาดเท่ามนุษย์นะคะ แต่ว่าพวกมันก็ไม่ได้เห็นโลกเป็นสีขาวดำทั้งหมดซะทีเดียวค่ะ ความเชื่อที่ 2 จมูกสุนัขแห้งเนี่ยแปลว่าป่วย ความจริงไม่ใช่นั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าอากาศแห้งเนี่ยก็จะทำให้จมูกของสุนัขเนี่ยแห้งไปด้วยได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่จริงเสมอไปทีเดียวค่ะ ก็คือต้องดูแล้วแต่สถานการณ์ด้วยเนาะ ถ้าเราเห็นว่าแบบเอ้ยอากาศก็ค่อนข้างจะแบบมีความสมดุลนะ มีความชื้นนะ แล้วทำไมจมูกสุนัขแห้ง อันนี้เราก็อาจจะ เกิดความสงสัยได้นะคะ ก็คือแล้วก็อาจจะพาสุนัขไปตรวจเช็คให้แน่ใจนะคะ ว่าเอ้ยอันนี้ป่วยหรือเปล่านะ หรือว่าอันนี้เป็นเพียงเพราะว่าสภาพอากาศอะไรแบบนี้ค่ะ ความเชื่อผิดๆที่ 3 สุนัขสามารถกินกระดูกได้ทุกชนิดค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยก็ผิดอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะกระดูกไก่ที่สุกแล้วเนี่ยก็ แนะนำว่าอย่ากินเลยเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าการที่สุนัขได้ เทคได้รับประทาน กระดูกไก่ที่มีความสุกแล้วก็แข็งตัวแล้วเนี่ยจะทำให้ พอเมื่อสุนัขกัดใช่ไหมคะ มันก็จะอาจจะแตกข้างในแล้วก็ถ้าแตกเนี่ยมันก็จะมีความแหลมแล้วก็สามารถทิ่มคอทิ่มอวัยวะส่วนต่างๆของสุนัขได้นะคะทำให้เกิดความอันตรายค่ะ ความเชื่อที่ 4 สุนัขเนี่ยแกว่งหางแปลว่ามีความสุขค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกเสมอไปนะคะ แต่ก็มีส่วนถูกค่ะ ซึ่งการที่สุนัขเนี่ยกระดิกหางหรือว่าแกว่งหางเนี่ยนะคะ เป็นแนวแบบเป็น feel แบบตั้งหางแล้วก็เกวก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 อย่างนี้นะคะ ก็คือ บางทีอาจจะมีความโมโห ความโกรธ ความตื่นเต้น ความกังวล หรือว่าบางทีอาจจะเกิดการก้าวร้าวได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องสังเกตจากภาวะอื่น ๆ หรือว่าแบบพฤติกรรมอื่น ๆ ร่วมด้วยค่ะ เช่น ถ้าหางตั้งขึ้นกระดิกแล้วก็แข็งเลยด้วยเนี่ย จะแบบว่าเป็นการสื่อถึงอารมณ์ที่ก้าวร้าวนะคะ หรือตอนอาจจะเป็นภาวะอารมณ์ร้อนอยู่ อารมณ์โกรธอยู่อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ค่ะ ความเชื่อผิดๆที่ 5 สุนัขที่มีจ่าฝูงเนี่ยจะต้องถูกกดให้อยู่ภายใต้อำนาจมนุษย์เสมอ จากงานวิจัยเนี่ยนะคะ ได้เปิดเผยว่าการที่เราฝึกสุนัขด้วย ความรักความแบบมีความแบบ positive แล้วก็พลังในเชิงบวกเนี่ยจะทำให้ฝึกสุนัขได้ดีกว่าการ ตบตีหรือว่าการกระทำในเชิงลบนะคะ แล้วก็การที่เราฝึกสุนัขเนี่ยในเชิงบวกเนี่ยก็จะ ส่งผลได้ดีกว่าการที่เราฝึกสุนัขด้วยการเชิงลบด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เชิงบวกเช่นกัน สุนัขทำดีแล้วอาจจะให้ขนมเป็นรางวัลหรือว่าลูบหัวกอดเป็นรางวัลอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เขารู้ว่าเอ้ยสิ่งนี้เนี่ยดีนะ แล้วก็ในเชิงลบก็อาจจะประมาณว่า ถ้าทำไม่ดีแล้วก็ตีหรือว่าทำไม่ดีแล้วก็ แบบ อาจจะแบบว่าทำพฤติกรรมที่รุนแรงใส่นะคะ ซึ่งขอยืนยันอีกทีนะคะว่าการฝึกสุนัขในเชิงบวกเนี่ยมีผลดีกว่าการฝึกสุนัขในเชิงลบค่ะ ความเชื่อที่ 6 สุนัขแก่แล้วฝึกไม่ได้ ความจริงไม่ใช่เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความฝึกได้มีการพัฒนาการที่ช้ากว่าสุนัขที่ยังเด็กนะคะ อาจจะต้องอาศัยความเพียรพยายามแล้วก็ฝึกฝนมีวินัยฝึกให้เขาไปเรื่อยๆค่ะ ความเชื่อที่ 7 การที่เราจูงสุนัขด้วยปลอกคอที่ แน่นๆ แล้วก็รัดคอมากๆเนี่ยจะทำให้ควบคุมสุนัขได้ดีกว่าการ ไม่ได้รัดแน่นนะคะ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยก็ผิดอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าการที่เรารัดคอสุนัขแน่นเกินไป อาจจะทำให้เกิดความมีแบบว่าผลต่อทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบบาดเจ็บได้ค่ะ ทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้ใช้สายรัดอกนะคะ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าการใช้แบบปลอกคอที่รัดคอค่ะ ความเชื่อที่ 8 สุนัขเล็กเนี่ยจะต้องกินอาหารเหมือนสุนัขใหญ่ค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยก็ไม่ถูกอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยความจริงแล้วทั้งสุนัขเล็กแล้วก็สุนัขใหญ่เนี่ยจะมีความต้องการทางสารอาหารด้วยแบบว่าพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตด้วยแบบว่าปริมาณขนาดที่ต่างกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักตัวด้วยค่ะ 9. สุนัขต้องอาบน้ำทุกวันแอดแอดผิดอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งสุนัขเนี่ยถ้าอาบมากเกินไปก็จะทำให้มีความระคายเคืองผิวหนัง แล้วก็ทำให้ผิวหนังของสุนัขตัวนั้นๆเนี่ยแห้งได้นะคะ ทางที่ดีเนี่ยควรอาบน้ำ 2-4 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ค่ะ 10. ความเชื่อสุดท้ายนะคะก็คือ สุนัขเนี่ยเข้าใจภาษาของมนุษย์อย่างถ่องแท้แล้วก็แท้จริงค่ะ ซึ่งผิดนะคะ ก็คือความจริงแล้วเนี่ยสุนัขจะจับสังเกตจากท่าทาง น้ำเสียง โทนเสียง แล้วก็แบบวิธีการออกคำอะไรอย่างนี้มากกว่าความหมายที่แท้จริงค่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุนัขค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ได้นำไปปรับใช้กับสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย